วันนี้แข่งนะคะ วันนี้เรามีนัดกันวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 ไทยจะประเดิมนัดที่ 2 ในสนามที่ 2 ค่ะ วันนี้เป็นคู่แข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฝรั่งเศส เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยนะคะ ถ้าเราชนะได้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าฝรั่งเศสชนะขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเจ้าภาพโอลิมปิกในครั้งนี้ โอ้โห เอาชนะสาวไทยได้ค่ะ เพราะฝรั่งเศสก็ยังไม่ชนะใครเลย ก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของทางฝั่งฝรั่งเศสเหมือนกัน ตอนเช้าของเมื่อวานนะคะ ฝรั่งเศสยังอยู่อันดับที่ 17 อยู่เลยนะ มี 177.37 นะคะ แต่พอตอนบ่าย 3 ของเมื่อวานปุ๊บ ฝรั่งเศสเนี่ยแข่งกับญี่ปุ่น โอ้โห คือญี่ปุ่นเขาก็เป็นตัวเต็งมือฉมังอยู่แล้วนะคะ ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นไปค่ะทุกคน และอันดับของฝรั่งเศสจาก 17 นะ ตกลงมาเหลือ 19 ค่ะ มีคะแนน 174.03 คะแนน ถือว่าคะแนนและอันดับของเขาเนี่ยค่อนข้างห่างจากเราพอสมควร อันดับเรา 13 นะคะ มี 212.60 ฝรั่งเศส 19 มี 174.03 คะแนนห่างกันประมาณ 38 นะคะทุกคน ดังนั้นถ้าเรามองแบบเนี้ยแอดก็ยังมองว่าสาวไทยมีโอกาสที่จะชนะฝรั่งเศสค่อนข้างสูง แต่การที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ย มันคือการที่เราไม่รู้อะไรซึ่งกันและกันเลยนะคะ ดูได้แค่เราไปนั่งดูเขา เขามานั่งดูเรา เหมือนทุกอย่างตอนนี้มันคือเท่ากัน อยู่ที่ระบบทีมของแต่ละทีมเลยค่ะ ว่าวางมายังไง จับผู้เล่นคนไหน ระบบทีมของไทยอ่ะ ดูที่นัดนี้เลยค่ะ นัดฝรั่งเศสเลย ทางโค้ชยะบอกอาจจะมีการสลับตำแหน่ง rotation บ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจับทางไทยไม่ได้ เพราะเราก็แทบจะปล่อยของไปเยอะค่ะ ในแมตช์โดมินิกันที่เราชนะ แต่ฝรั่งเศสไม่ชนะใครก็จริง แต่เขาก็มาเพื่อชนะเรา เพราะในสนามนี้เราเป็นทีมที่เขาคาดว่าจะชนะได้มากที่สุดในสนามที่ 2 ถ้าใครฟังแอนไลฟ์สดไปเมื่อคืนนี้นะคะ ก็จะทราบกันว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาเจอญี่ปุ่น เขาบล็อกญี่ปุ่น skill การบล็อกของเขาเนี่ยเหนือกว่าญี่ปุ่นเลยนะคะ ดังนั้นคนที่ต้องระวังมากที่สุดก็คงจะเป็น middle block ของทางฝรั่งเศสที่ตัวสูงจริงๆค่ะ และวันนี้ถ้าเราชนะฝรั่งเศส เราชนะ 5 เซต เราบวก 2.83 เท่านั้นนะคะ ถ้าเราชนะ 4 เซต เราบวก 5.33 ถ้าเราชนะ 3 เซตรวด เราบวก 7.83 ดูเหมือนน้อยนะคะ แต่ถ้าเกมพลิกไปจนกระทั่งเราแพ้เขาได้เนี่ย ถ้าเราแพ้ 5 เซต เราถูกหัก 7.17 ถ้าเราแพ้ 4 เซต เราถูกหัก 9.67 และถ้าเราแพ้เขา 3 เซตรวด เราถูกหัก 2.17 ดังนั้นถึงแม้ว่าคะแนนที่เราชนะ 5 เซตเนี่ย 2.83 เท่านั้นอะ แต่ณเวลานี้ ก็ต้องชนะค่ะขอให้สาวไทยชนะทำให้เต็มที่ก็พอฝรั่งเศสเขามาแบบอาจจะไม่ได้กดดันเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราอันดับมากกว่าเขาเขาอันดับน้อยกว่าเราเขามาเหมือนไม่มีอะไรจะเสียเหมือนนัดแรกที่เราแข่งกับสหรัฐอเมริกาแล้วเรามองว่าเราไม่มีอะไรจะเสียถ้าชนะมันคือกำไรมันคือสิ่งที่ได้รับมาเป็นผลพลอยได้เขาก็คิดแบบนั้นค่ะดังนั้นเขามาแบบใส่ไม่ยั้งแน่นอนเราต้องควบคุมสติต้องตั้งสติในการแข่งขันในการทำระบบทีมในการเล่นตามระบบทีมที่วางไว้มาให้ดีที่สุดและที่สำคัญแอดมองว่าบอลแรกเราต้องมาบอลแรกมาปุ๊บบอลสูตรบอลผสมเรามาปุ๊บฝรั่งเศสยังไงก็เขวค่ะยังไงบล็อกก็จับทางเราได้ยากถ้าบอลแรกเราเข้าและบอลสูตรเราเข้านะคะบอลของฝรั่งเศสไม่ได้เล่นอะไรมากค่ะเน้นเล่นบอลโครงสร้างเลยแต่เน้นจับบล็อกคู่ต่อสู้โดยเฉพาะบล็อกทีมเอเชียแบบเราและญี่ปุ่นดังนั้นวันนี้ห้ามพลาดนะคะเราจะเจอกับฝรั่งเศสวันนี้ศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 แข่งกับฝรั่งเศสเวลา 11:30 น.ซาวเสียงแล้วนะคะเมื่อคืนตอนไลฟ์สดหลายคนก็บอกว่าดูแน่นอนยังไงก็จะดูคู่นี้แน่นอนแต่เกมกีฬานะคะมีแพ้มีชนะลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ได้บอกว่าเราเหนือเขาแล้วเราจะชนะเขาได้หมดนะคะอยู่ที่ระบบทีมของแต่ละทีมเลยว่าวางมาจับตัวผู้เล่นคนไหนวางระบบทีมมาอย่างไรนะแต่ถ้าสาวไทยทำเต็มที่ฟอร์มดีเหมือนเกมที่แข่งกับโดมินิกันเนี่ยแอดก็ไม่เสียใจแล้วค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันด้วยนะคะแล้ววันนี้สิ่งที่อยากให้ดูคือเราจะมีรูปแบบเกมอย่างไรในการที่เราจะผ่านบล็อกเขาไปได้และผู้เล่นที่โค้ชบอกว่าจะสลับตำแหน่งเนี่ยจะเป็นใครรอดูกันได้เลยค่ะทุกคนวันนี้ใครจะดูบ้างยกมือหน่อยเม้นยกมือว่าจะดูไปพร้อมแอดหน่อยค่ะทุกคนขอกำลังใจอย่างเดียวเลยทุกคนมาถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL วันนี้ศุกร์ที่ 31 ไทยเจอกับฝรั่งเศสนัดที่ 2 สนามที่ 2 11:30 น.ทางช่อง 7 HD ทางแอปพลิเคชันบักกาบูทางเว็บไซต์ช่อง 7 ด้วยนะคะทุกคน